หญิงรถมาแล้วปรบมือต้อนรับหญิงรถหน่อยค่ะคนมาทางลัดมือนี่เฮ้ยโอ้ยอีหนูไปใส่มา มาทางลัดเลยเตะมือนี่อ้ายนอนนั่งซาเล้งมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้เสื้อผ้าเอ้ยซื้อให้เดมาแม่ มา มา มาลงมา ลงมา ลงมา ลงมาปัดข้างหน้าเลยติเออโอ้ยหัวตะตื่นติดิโอ้ยดอกมายิงรถมา พอดีเลยค่ะมือเจ้าค่ะโอ้ยหนอมาอีกแล้วเด้ยมามากับมาตรงเวลาเอ้ยไล่พอดีเนาะใส่ใส่ใส่เสื้อเอ้ยซื้อให้หนูเดใส่อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้นะคะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนดังไฟกับพี่ไอ้ายบ่อีหนูดังไฟกับพี่ไอ้ายบ่เอ้ยปิ้งลูกชิ้นให้กินเอาบ่มื้อนี้เขาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นว่าสิเล่นบทแม่ค้าขายลูกชิ้นนะคะมื้อเจ้าขามื้อนี้ยิงรถมาพอดีค่ะ พอดีแล้วค่ะ ยิงรถได้ได้ฮือล้านพอดีแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะอืมพุดขอเสียงแฟนคลับยิงรถหน่อยค่ะ เอารองเท้ามาให้เอื้อยนะแก้วนั่นสีฟ้านั่นชะชะชะเฮ้ย
Oh my god.
ไปตีนาเอื้อยอีหยัง
ยังไม่
เอาลงเอาลง
ยัง
ยายยิกเนี่ย
เจ็บบ่ครับ
เอา
เจ็บ
ไอ้เจล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากค่ะ
นี่นี่ด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากค่ะ ดิฉัน คุณหมอคะ จากที่กูว่ากูสิบเสริมดัง วันนี้มันคงถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่ดิฉันจะต้องไปทำดั้งสักทีนะคะ หญิงรถนี่คือที่สุดค่ะ ไม่ได้สนใจหีสนใจแต่นะคะ ว่าหน้านี้จะแปดแสนหรือแปดบาท หญิงรถทำให้ดิฉันแบบ ค่ะ อะไรนะคะ ที่มาของคำว่าหน้าสั่นอย่างที่ไอ้แก้วบอกนั่นเองนะคะ ยิงรถ เออ my god สติ๊ก you know I'm win สติ๊ก
หืม
สติ๊ก you know I'm win
What ตุบนะมึง
yes I win เด้
You win one.
win win มองนะ win มอง you know
เจ็บนะ
เออ it's called win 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 ภาษาอีสานที่แปลว่าวินมองมองนะแม่บ่ได้ว่าวินสนะนะแม่
ไอ้ ไอ้สติ๊กบอยากนานางบี
เอาแล้วว่าอยู่ซื่อๆแล้วว่าตบหน้ากูแม่ลูกอีโนแตกพ่อกับแม่มึงสี่กันยังไงคือ จังออกมาเป็นคือมึง กูซูนละเด้อบัดนี้กูด่าน้องก่อนค่ะบัดนี้หมู่เจ้าค่ะนั่นละ มึนตัวเนาะเจ็บตัวเนาะคือสิเหลือ บ่มีเหลือค่ะ ระดับนี้แล้วตบปานนี้แล้ว
ตบหน้านางบี
เออตบหน้ากูนี่ละ นะคะตบหน้ากูนี่แหละ มึงที่ว่าตบหน้าผู้ใด นั่นละระดับนี้ระดับยิงรถบ่มีคณาปราณีนะคะ
Oh my god ดำไร อันนี้
ยิงรถบ่เคยมีนะคะพระเจ้าขาที่สิแบบว่าโอ้ยเอ้ยกูไปเฮ็ด
บารมีฮีนางบี
อย่าสิมาว่าบารมีหีหรอกบารมีแต่นอนอยู่บางนี้แหละรถนอนอยู่กับพญานาค นอนอยู่กับพญานาคแล้วนะคะตอนนี้ยิงรถนะคะ สลบสลายอยู่กับพญานาคแล้วขอโทษเอ้ยก่อนหนึ่งหันบอสันกูสิให้พญานาคไปตอดมึง เอาบ่ดิ ขอโทษเอ้ยกันขอโทษค่ะเฮ็ดบ่ดีกูสิเอาพญานาคไปตอดหีมึง
มึง มึงก็ตจริงเหรอ
มึงเป็นยังต้องให้กูขอโทษยิงรถอียิงรถได้มันเป็นคนตีกู ยิงรถเป็นคนตีนางบีถ้ายิงรถไม่ขอโทษนางบีจะให้พญานาคเลยล่ะค่ะไปตอดแตดน้อง
ทุบหน้านางบี
เอาไหมคะให้พญานาคตอดไหมคะ นี่นี่มันสิขึ้นขาจังสิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะนางบีล้างแค้นน้องก่อนนี่มันสิขึ้นขาจังสิ มันสิขึ้นขาจังสิ ขึ้นจังสินี่นี่พญานาคพญานาคสิเลื่อยขึ้นขามาจังสิจุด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 จังสิ เข้าใจบ่นี่บัดนี้บัดนี้พญานาคก็สิพ่นไฟจังสิ พญานาคสิพ่นไฟจังสินี่นี่
โอ้
นี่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 พญานาคพ่นไฟหูจักบ่ ตีกูดูดูเขาตีกูดูดูเขาพญานาคสิพ่นไฟใส่ยิงโลดบาดนี่ สิพ่นไฟใส่จังซี่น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 ี่ พญานาคไตขึ้นขา พญานาคสิไตขึ้นขาย้อนว่าตีเอื้อยดูดูย้อนตีกูดูนี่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 ขึ้นขาจังซี่ขึ้นขาไตขึ้นไตขึ้นนี่ย่านบ่พญานาคนี่ มีหลายตัวพร้อมได้นี่มีเป็นร้อยพุ่นน่ะนี่เห็นบ่ บัดนี้พญานาคสิพ่นไฟใส่ นี่ให้มึงเข็ดกูดูดูตีกูดูดูเขา ย่านบ่ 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 ว้าย
เย็นสิบ่
หยุดหลาย เพียเดี๋ยวมึนตึบบ่มีเหลือค่ะระดับนี้ มึนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ จนว่าดังกูออกกูบ่แม่นเลือดบ่ไอสติ๊กไอแอมเลือดอะนอ
เลือด
เลือดบ่เลือดดังเลือดดัง
เลือดออกแล้ว
เลือดออกแล้วปาด โอ้ my god นะคะขอบคุณหลายๆแล้วค่ะเด้อพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวกูดึงนมก่อน คราวหนึ่ง เดี๋ยวสิดราม่าว่าเห็นหัวนมอีบีดำๆอีกบ่ได้หามาดราม่าจังซี่ กินนี่ยัง มาพี่เลยเอามาให้หนู เอามา เอามา ยิงรถ ยิงรถนะคะเป็นบุคคลที่ทำร้ายนางบีได้ทุกวินาที เมื่อเจ้าขาตั้งแต่ไล่สดมาเนี่ย มีอยู่แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะที่หญิงรถไม่ตีนางบีน่ะแม่ มีอยู่แค่เธอเดียวแม่นว่าที่หญิงรถบ่ตีนางบีวันนั้นที่หญิงรถใส่เสื้อสีฟ้าแล้วมายืนเต้นงักแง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 กนะคะมีแค่มือนั่นมือเดียวค่ะนอกนั้นแล้วค่ะอีบีมึนเบิดค่ะ
เต้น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 อ่ะ เต้นเลยลูกเออนั่นเออนั่นนั่นนั่น
มีการขอเสียงเพลงอีกเด้เฮ้ย เจ็บ เจ็บ
Robin, that basket is okay?
อย่ามา ทางเพ อย่ามาเพ เจ๊ะ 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 อยากกินบ่นี่ของดี
Gani, okay บ่
กินแล้วขี้ไหลจาก กาแฟ มา น้องย่านไม่ขีดบ่ไม่ไม้ขีดมีพญานาคกันค่ะพี่ นี่ ผู้ใดสิบยานพญานาคแน่นี่ไม้ขีดมีพญานาค จะเหลือเหรอคะก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาแหละค่ะพญานาคขึ้นแข้งขึ้นขา พญานาคขึ้นแข้งขึ้นขาค่ะก็ต้องแบบว่าย่านเป็นธรรมดาค่ะนี่
รัฐบาลให้เอาหีไปประกวด ผู้ใดหีส่วนได้สามผู้ใดหีงามได้สี่
พญานาค
หีตีได้ห้า
พญานาค
ผู้ใดหีลาได้หกผู้ใดหมอยดก
ขอให้ดีๆ
ผู้ใดหอยเน่าได้ศูนย์เทิงส่วนเทิงตูนได้คะแนนเต็มร้อย
ขอโทษเอื่อยก่อน
หีน้อยๆได้รางวัลส้มเซย
มาเด้อ
ขนมเก็บกุ้งอันนี้ก็สอง
เฮ้ย เฮ้ย
เต้นเลยลูกเต้นเต้นเลย
ชะ
เต้นเลยเช็ดไล่ก่อนเช็ดไล่ก่อน
ชะ
ก็จากนี้
เอาไอ้สติ๊กเอา เอาไอ้สติ๊กกับยิงรถ
ให้จริงเลย
เอฟ ซี นางบีจากสปปลาวจ้าขอบคุณมากๆค่ะระวังดังเด้อนางบีนะคะนางบีกะว่าจะไม่ทำดังนะคะพระเจ้าค่ะงานนี้ต้องทำแล้วล่ะค่ะโดนตบทุกวันขนาดนี้นะคะหน้านางบีจะอยู่แบบเดิมได้ยังไงคะ
หอมบ่
คุณหมอคะ หมอที่เฮ็ดหนาให้นางบี จนวันนั้นจนถึงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะหน้านางบีไม่หายบวมสักทีนะคะนางบีไม่โทษหมอเลยค่ะ เพราะว่านางบีถึกตบซุมือ คุณหมอทำให้นางบีดีสุดความสามารถแล้วค่ะ แต่กระสูยิงรถมาได้ เบิดอยู่มังนี้แหละค่ะ ขนาดอุ้มเยอะซื่อๆอุ้มอยู่ดีๆนะคะนางบียังโดนปั๊บ ปั๊บเขาให้ ธรรมดาบ่ละคะบ่ธรรมดา บ่ธรรมดานะคะบ่ธรรมดาเด้อ อย่ามาพี่ อย่ามาพี่เอ้ยไอออกกล้องน้ำข้าเจ้าเนี่ย
Eh, Papon.
รถ เทื่อหน้าเทื่อหลังอ่ะมึงบ่ต้องมาก็ได้เอ้ยสิเว้าให้อีหลีเด้อ อีหลีเด้ เพราะเป็นอย่างเจ้าต้องพาน้องมาถึงจังหวะที่หนูไล่สด บ่ต้องฟุกนี่ มาถูกจังหวะที่นางบีไลฟ์สดพอดีนี่แหม่ ทุกรอบถึงจังหวะมื้อนี้กะว่าสิปิ้งลูกสิ้นมึงจะเอาใส่หาพ่อหาแม่มึงหักแม่เต้
I put the wood in there.
ขออนุญาตด่าขออนุญาตด่าด่าผัวแป๊บหนึ่งนะคะมื่อเจ้าขาขออนุญาตด่าผัวแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่หาพ่อหาแม่มึงติฟื้นคักแม่แท้ ฮะ
This one.
สิเผาหัวค้อยมึงติ
อันนี้
เว้ยกูละงึดหลาย
ถาม เอฟ ซี ดูว่าตรงจังหวะทุกรอบ
หมูเจ้า เอฟ ซีกับมาตรงจังหวะทุกรอบแมงบ้ากับอันยิงรถนี่แหม่
Here. Hello.
ยัง บักสเต็กมึงดังไฟคือพอคือแม่มึงตีบักฮานี่แหม่ มึงดังไฟจังใดมึงเฮ็ดอีหยังจังซีเบิ ง
Hi fi.
เบิง
Of course.
มึงเฮ็ดอีหยัง
Five.
มึงนี่กูว่ายิงรถบ่เต็มบาทกูว่ายิงรถปัญญาอ่อนแล้วมึงปัญญาอ่อนกว่าน้องอีกเด้สติ๊ก You really stupid more than ยิงรถเด้เดี๋ยวกูสิเอาพญานาคมากัดหัวคอยมึงเด้บัดนี้
Ba.
ห่วย เบิ้งนี่ยิงรถกันนะอย่าสิเฮ็ดตาจังสิ
เดี๋ยวอันนี้ด้วย
เฮ็ดหน้าตาให้มันโสภาแน่นั่งดีๆนั่งดีๆยืดอกขึ้นตรงๆนั่งขึ้นดีๆนั่ง
ดี
นั่งหนึ่ง นั่งสอง นั่งสาม นั่งสี่ นั่งห้า โอ้ยกูนับพอดร้อยก็คือสิอยู่คือเก่าแหละเนาะ เอาออกไปมันควรบักฮามึงเอ้ย พูดไม่เพราะสอบตเต้าขอโทษนะคะพี่ นางบีพูดไม่เพราะนะคะขอต้องขออภัยนะคะพอดีนางบีนะคะมื่อเจ้าขาเป็นไลฟ์สไตล์ของนางบีเองนางบีไม่ได้มาท่องสารพันยะนะคะพี่ขาสนั่นนะคะไออยากฟังอย่างมวนๆไอไปวัดเด้อให้พระเทศให้ฟังค่ะถ้าเกิดว่าไอมาเบิ่งนางบีแล้วบ่สบายใจนะคะไอจะต้องรู้จักวิธีการจำกัดตัวเจ้าของการ กำจัดตัวเองค่ะนั่นก็คือนะคะแซ่ไว้แล้วก็เฝ้าออกไปค่ะบอกนางบีพร้อมนะคะอันนั้นไอต้องรู้วิธีการกำจัดตัวเจ้าของเด้อเข้าใจบ่ เอายิงรถนะคะยิงรถอยู่นี่กินเร็วๆเขาสันเอ้ยกินน้ำเด้ เออ นะคะ แห้งแต่นี่เสียงหายเหรอคะ ฮัลโหล เสียงหายเหรอ บ่หายเนาะบ่หายเนาะ มันก็บ่หายได้ล่ะเนาะเป็นยังเจ้าคือว่าเสียงหายบ่หายหรอกค่ะปาด
Yeah.
ออกแล้วก็เขาไหม
เจ้ากดออกแล้วเขาไม่นี่ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าฮะแกล้งถามค่ะไม่ได้โง่ ขอบคุณนะคะ รำถวายหญิงโรดก่อนค่ะ มือนี้หญิงโรดมาถึงจังหวะอีกแล้วรำถวายหญิงโรดก่อนค่ะ โอ้ยรำถวายหญิงโรดก่อนเด้อ รำถวายหญิงโรดก่อนค่ะหญิงโรดมือนี้นะคะ มาหานางบี มาถึงจังหวะอีกแล้วเทื่อหน้าเทื่อหลังเดี๋ยวเอ้ยสิโทรไปบอกว่าอีหนูบ่ต้องมาเอ้ยไลฟ์สดเสร็จก่อน เพราะว่ามึงมาย่ำใดกูถึกตีกูถึกตีเข้าใจบ่กูถึกตี เมื่อใดมาแบบอารมณ์ดีอารมณ์ดียังสิคอยมาเมื่อใดอารมณ์เสียบ่ต้องมา มาย่ำใดก็ตบแต่หนากูตบแต่หนากูเข้าใจบ่นี่ว่าหนาแปดแสนนี่มึงคิดว่าหนาแปดบาทถึงตีคิดว่าหนาแปดบาทตีคือตบเอาตบเอาแท้ หากกูแจ้งตำรวจจับได้นะแจ้งตำรวจจับได้นี่สิจับแล้ว เข้าใจบ่ โหจักบ่ว่าแปดแสนน่ะมันเป็นยังไงกูจ่ายเงินสดพร้อมกูบ่ได้หอดผ่อน เอาเงินเป็นก้อนน่ะไปวางให้เขานะเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ว่าหนาแปดแสนน่ะให้เกียรติหนาแปดแสนกูเนี่ย
นะฮะหนุ่มน้อยจาก
มีอภิสิทธิ์อีหยังคักแน่แท้เขายังตบเอาตบเอาปันมาลูกวอลเล่ คันที่ตบดีปันนี่ชาติหน้านะให้เกิดไปเป็นนักวอลเล่เด้อให้ไปเป็นทีมชาติให้พาประเทศชาติเจริญ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่คะ
ตรงนี้
เอาอีหลีค่ะ อีหลี คันยิงรถตบดีปันนี่ สาธุเด้อปีหน้าชาติหน้านะคะพระเจ้าค่ะสาธุเด้อถ้าเกิดว่ายิงรถตบดีขนาดนี้
What you talking about?
ชาติ หน้าขอให้หญิงโรสเกิดมาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติขอให้พาประเทศชาติเจริญสาธุ
เศรษฐีจักริน
คงที่เห็นหน้ากูเป็นลูกวอลเลย์
กินก๋วยเตี๋ยว
เห็นกูย้ำไหนนี่พัว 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 มันมีปะคะการแข่งกีฬาหยิกแห่งชาตินะคะ หยิกแห่งชาตินะแม่กูสิส่งอีโรดเข้าไปประกวด สิส่งอีโรดเข้าไปแข่งขัน หยิกแห่งชาติ
แทนให้กับหมอแคนซ่าญี่ปุ่น
หยิกกับตบนะ
ยี่สิบบาทสามสิบบาท
กูเคยเห็นแต่นักวอลเลย์ดอกตบเอาตบเอาอย่างสี่บอ
ยังไม่มีลูก
บอ
ยังโสด
นี่แหละเนาะเขาถึงได้บอกว่าบ่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาก็ตบได้
จังหวัดอุทัยธานีครับ
ชนะเลิศพร้อมบ่มีผู้ใดกล้าบ่มีผู้ใดกล้าสวนกลับ
อยู่นะฮะงานบวชงานแต่งครับ หากลางคืน
เอามาเลยกินน้ำ
ต่อด้วยเครื่องแห่เรารถคัน
ขอบคุณค่ะ
ดนตรีมาตรฐานครับกับนักดนตรีมืออาชีพ
เฮ็ดจังสี่ก่อนเฮ็ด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 อย่าให้เฮ็ดเฮ็ดจังสี่ เฮ็ดเฮ็ดโชว์โชว์เฮ็ดจังสี่ อีก บ่สั่นบ่ให้กิน อีก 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 อีกขอโทษเอ้ยก่อน ขอโทษค่ะ ขอโทษเลยกัน ขอโทษค่ะ ขอโทษ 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 ล้ำถวายขอขมาแหม่ล้ำขอขมาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ เอ้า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 โอ้ยสวัสดีสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยคนค่ะ สวัสดีค่ะเนาะอีหลีค่ะ นางบีจะพาหญิงรถไปเป็นนักกีฬาทีมชาติ นะคะสิพาหญิงรถไปเป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ เพื่อชนะเลิศบังเอ้ยเซ็ตขี้มูกไข่ก่อน อย่าเฝ้า เอาลงก่อน อย่าเฝ้า กิน อุ้ยหงุดไหลนะคะมือเจ้าขา เอ้าเฝ้ากินเร็วๆอย่าตบเอื้อยอีกเด้ออีหนูเด้อเอื้อยขอร้องอีหนูอย่าตบเอื้อยอีกเด้อเอื้อยเจ็บ นี่ตบมองนี่ก็เจ็บมองนี่เด้ตบมองนี่ก็เจ็บมองนี่จริง ๆ ค่ะมุเจ้าขาสวัสดีสองหมื่นสองพันคนนะคะมุเจ้าค่ะอีหลีค่ะ
จบจากลำแคนและต่อด้วยหมอ
ยิงรถตีนังบีตีเอาตีเอา ตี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 จน ตีจนว่ากูดิสิบ่แม่นอีบีแล้วแม่
โอ้ยมามวน
ไอ้สติ๊ก
พี่น้องเอ้ย
มีค่ะนางบีมีช็อตเด็ดนะคะวันนี้ มา
กินแล้วลูกกินแล้ว
มามึงกับกูต้องเจอกันงั้นนี่ วันนี้นะคะนางบีกับหญิงรถจะต้องได้ประลองฝีมือกัน กูเตรียมนวมไว้เรียบร้อยแล้ว มึงหูจักบอ
สิบสามเมษาบ้าน
ลองเบิ้งมือดิลองตีกูจังสี่เบิ้งมือนี่นวมกูก็มีแล้ว มือดิมึงเจอกูคักๆมันเป็นหยังเฮ้มันเป็นหยัง เกิดมาบ่เต็มบาทแล้วว่าเป็นหยังคือตีเอาตีเอาแท้ เกิดมาบ่เต็มบาทคือตีดีแท้ เอาบ่ฟ้าวกินฟ้าวกินคันสิหาเรื่องกันน่ะยกขึ้นเร็วๆกิน เติมกำลัง เติมพละกำลังเข้าไป กินเข้าไปกาแฟกูดักกินให้ขี้แตกอ๋อเขากินแล้วจอยมึงเห็นบอกกาแฟนังบีน่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี
วันนี้นะคะเมื่อเจ้าขาคุณจะได้เจอดีกัน บักเต็ก มึง มักยุกไฟ มึงมักยุให้น้องตีกู กูเตรียมนวมไว้ เจอกันแน่คืนนี้ เจอกันแน่เนี่ยหนาจังสี่ติหนามึงจังสี่ติ กูสวนได้เต็มหมัดเลย เอาบอฟันปลอมนะสิเอาให้แขวหลุดเลย เอาเออพร้อมบอเสร็จน้ำลายออกก่อน อ่า อันนี้ของกู กูฝ่ายน้ำเงิน กูฝ่ายน้ำเงินบักแก้ว อย่าหาย อย่าหาย ยังไม่ทันได้ขึ้นเวทีอย่าฝ่าวหาย มึงอย่าสังวานกูก็มี สังวานนางบีก็มี เราจะได้เจอกันนะคะ กับหญิงโรสวันนี้
Where is the jingle one?
อ่า